ถ้าธรรมได้เข้าสู่ใจโลกแล้วโลกจะมีความสงบร่มเย็น รู้บาปรู้บุญนะ ธรรมเป็นน้ำดับไฟมันจะแรงเปลวจนเมฆก็ตามน้ำสาดลงไปได้ยุบเลย ไฟยุบด้วยน้ำ ดับ กิเลส ก็ยุบด้วยธรรม พอพูดเรื่องที่ว่าไฟเนี่ย ปัจจุบันนี่นะ เขาเครียดแค้นให้กันมากถึงขนาดว่า คนนี้ต้องตาย เป็นอย่างไรเจ้าให้ถึงตัวฆ่า เอาปืนไปเลย นี่เมื่อแข่งบุญแข่งกรรมมันยังมีอยู่ ธรรมก็ช่วยได้ เขาเครียดแค้นเหลือประมาณบางต้องฆ่าอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ได้ว่างั้นนะ เขาเองเขาก็ไม่คิดว่า จะมีอะไรมาหักห้ามเขาได้นะเพราะเขาจะฆ่าอย่างเดียวเท่านั้น นี่ก็ไป มันจะอยู่ที่ตรงไหนจะตามเขาไปฆ่าแล้ว เราตายเมื่อไหร่ก็ได้เราว่างั้นนะขอให้คนนี้ตาย เตรียมท่าจะฆ่าเหมือนว่าจะไม่มีทางเล็ดลอดไปได้คนนั้นก็ดีคนนี้ก็ไม่มีทางหลบหลีกที่จะทำอย่างอื่นนี่เลยจะฆ่าอย่างเดียว นี่ไปด้วยความเครียดแค้น เรียกว่าสุดขีด ต้องฆ่าอย่างเดียวว่างั้นเลย นี่เวลาไป เนี่ยกรรมของเขาดียังมีอยู่นะ ภาพพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเนี่ยโผล่ขึ้นมายืนขวางหน้าเลยเจ้านะ นี่จะไปตกนรกหลุมไหนนี่ว่างั้นนะเพราะว่าทิ้งปืนพวกกราบเลย พอเสร็จแล้วภาพท่านอาจารย์มั่น ก็หายไปเลยแล้วนี่เลยเป็นมิตรกับเขาต่อไปเลยนี่นะเป็นมิตรเลยที่ไม่ฆ่าละหมดเลย แล้วเขาก็เราเป็นมิตรเป็นคู่เพิ่งเป็นเพิ่งตายไปเลยเรื่องเจ็บช้ำอะไรลบหมดเลยนั่นเห็นไหมล่ะอำนาจแห่งกรรมไม่ได้คิดว่าจะเป็นไปได้ ภาพปรากฏขึ้นมาจังกล้ากินหน้าเลย นี่จะไปตกแล้วหลุมไหนนี่ละว่างั้น เป็นรูปพ่อแม่อาจารย์มั่น เพราะมันทิ้งปืนปราบทันทีเลยจิตมันลงอย่างเต็มเหนียว เราเสร็จแล้วก็ไปผูกกันเป็นมิตร นี่ปัจจุบันนี้นะ นี่ภาพแสดงให้เห็นปัจจุบันเป็นอย่างนั้นอำนาจแห่งบุญแห่งกรรม ใครจะไปคาดนะคาดไม่ได้นะทำ มันได้เห็นประจักษ์ในหัวใจนี่ ถึงได้กล้าพูดทุกอย่างใครจะว่าบ้าก็บ้าขอให้พูดเต็มปากเถอะว่างั้นเราเขาจะว่าบ้าก็ว่าไปขอให้เราพูดเต็มปากของเราจากความรู้ของเรานี่พอใจนั่นเป็นอย่างนั้นนะ มีเวลามันเป็นขึ้นมาเนี่ยไม่มีอะไรจะคาดได้นะ มันผิดข้างหูหากันทุกอย่าง เมื่อเราคาดคะเนด้นเดาอะไร กับความจริงมันเข้ากันไม่ได้เพราะความจริงถามขึ้นมาแล้วยอมรับเลยยอมรับความจริง มันคิดว่ามัน ทำเกิดขึ้นที่ใจ มันคิดว่าฟ้าดินถล่มเราเคยพูดให้ฟังแล้วมันถึงใจตลอดนะสดสดร้อนร้อนคือว่าฟ้าดินถล่มเคยคิดเคยคาดเมื่อไหร่ว่าจะรู้จะเห็นอย่างนี้อย่างนี้ ก็เพราะอำนาจแห่งธรรมที่ปฏิบัติมาปฏิบัติมาเมื่อเหตุเต็มเหนี่ยวแล้วแสดงถึงผลก็เต็มเหนี่ยวรับกันปึ่งเลยสิ ที่ จะไปเชื่อใครล่ะ ประจักษ์อยู่กับหัวใจเจ้าของ จะไปหาใครมาเป็นพยาน พอผังยอมรับเลยนั่นแหละ หรือพระเจ้าตรัสรู้ตรัสรู้เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นไม่ต้องหาใครเป็นพยานสอนโลกเลยทั้งสามโลก มีตั้งเป็นขึ้นในหลักธรรมชาติ เหตุกับผลพร้อมกันแล้วแสดงออกละ นี่เวลามันเป็นก็ อย่างที่พูดให้ฟัง มันจ้าขึ้นมาเท่านั้น เกิดมาจากโคตรพ่อโคตรแม่ของเราเราไม่เคยเห็น เราไม่เคยคิดเคยคาดว่าจะเป็นอย่างนี้ แต่การปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติเต็มกำลังความสามารถแต่ผลที่จะปรากฏขึ้นมา มัน เหนือความคาดหมายทุกอย่างเลยถามขึ้นมาเลย หมอบเลยนั่น มันทำแท้เป็นอย่างนี้เหรอ พุทธะแท้เป็นอย่างนี้เหรอเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ คือมันซ้ำมัน ให้มันถึงใจ ทำแท้เป็นอย่างนี้เหรอเป็นอย่างนี้แล้วเหรอเป็นอย่างที่ใจเป็นอยู่นั่นนะแต่ก่อนไม่เคยเป็น เวลาเจ้าขึ้นมามันเป็นขึ้นที่นั่นแล้วไปถามใครแล้วทีนี้ พระสงฆ์แท้เป็นอย่างนี้แล้วเหรอเป็นอย่างนี้แล้วเหรอซ้ำ แล้วประมวลปุ๊บมา พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นหนึ่งอันเดียวกันได้ยังไงมันเป็นแล้วนั่นเราคาดเมื่อไหร่คาดได้เมื่อไหร่เป็นแล้วนั่น นี่แหละถึงว่าทำ เลยความคาดความหมายทั้งนั้นใครจะไปคาดหมายย่นเราจะไปคิดเอานะ นึกว่านรกไม่มี บาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีนี่อย่านะ อย่าสร้างความชิบหายตัวเองนะ ศาสนาองค์เอกทั้งนั้น มา ชี้บอกพวกเรา บาปบุญนรกสวรรค์ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้พระพุทธเจ้าทุกองค์สอนแบบเดียวกันหมดเห็นมาแล้วด้วยกัน ไม่มีใครลบล้างกันได้ไม่มีใครกีดขวางกันได้ขัดแย้งกันได้เลยเป็นอันเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันยอมรับด้วยกัน แล้วนำสิ่งที่รู้ที่เห็นที่ยอมรับแล้วมาสอนโลก โลกตาบอดโลกอวดเก่งอย่างที่ลบล้างบาปบุญนรกสวรรค์วิญานะบอกตรงเลยเรา อย่าสร้างความชิบหายจากตัวเองนะให้แก้นะว่า คำที่แสดงมานี้คือจอมปราชญ์นะไม่ใช่คนตาบอดนะว่าไปเห็นแล้วถึงมาบอกไม่ใช่คนตาบอด ไม่เห็นแล้วก็มาบอกนะนี่เห็นแล้วโลกวิทูโลกวิทูประจำทุกพระองค์ของศาสดา ผู้ปฏิบัติธรรมท่านก็รู้ของท่านอย่างนั้นตามภูมิของท่านนะ แล้วท่านได้ยังไง เมื่อประจักษ์ต่อหัวใจตัวเองแล้ว อ๋อท่านเท่านั้นพอ อย่างที่ว่า พุทธะแท้อย่างนี้เหรอนะ เคยคิดว่าอะไรทำแท้เป็นอย่างนี้เลยเป็นอย่างที่หัวใจเดือดอยู่นั่นน่ะ เอาอะไร มาเป็นคู่แข่งไม่ได้ ไม่ขึ้นกับอะไรขึ้นกับหลักธรรมชาติ สงฆ์แท้เป็นอย่างนี้เลยเหรอนั่น พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ที่เราเคยคาดเคยกราบไหว้บูชามานั้นมาเป็นหนึ่งเดียวกันได้ยังไงมันเป็นแล้วนั่นน่ะนั่น มันเป็นอย่างนั้นนะ พุทธพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เราก็ กราบไหว้มาตั้งแต่เรา ระลึกนับถือท่านกราบไหว้ท่านมา ก็เป็นแบบเราท่าน เป็นความคาดความหมายความจำธรรมดาของคนมีกิเลสนะ เมื่อเวลานั้นผางขึ้นมาตอนนั้นเลยหมดเลยที่นี่ กิเลสก็หมดไปพร้อมกันด้วยตัวหลอกลวงตัวต้มตุ๋นตัวให้สงสัยหมดไปด้วย กล้าขึ้นมาแล้วฮะพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ แล้วก็พูดว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้แล้วเหรออย่างนี้เหรออย่างที่มันเป็น เราจะพูดให้มันกงกันจับแจ๋วเดียวไม่ต้องพูดถึงสูงถึงต่ำนะพระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้เหรออย่างเราตรัสรู้เดี๋ยวนี้เลยเหรออย่างว่าเข้าใจไหมล่ะ มันอันเดียวกันนะจะให้ไปว่าไงอีก ทำแท้เป็นอย่างนี้เหรอ สงแท้เป็นอย่างนี้นี่เอาภาคกว่าที่ว่าเห็นชัดๆอย่างนี้นะ ขอให้ปฏิบัติเถอะนะ พุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ลือโลกสามแดนโลกธาตุมานานแล้วนะตั้งกับตั้งกัน พระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้อันเดียวกันเลยแบบเดียวกันเลยเป็นแถวแนวลื้อ ถอนขนสัตว์โลก ลื้อขนสัตว์โลกให้พ้นจากทุกข์จากทุกข์มีพุทธศาสนาเท่านั้นบอกตรงๆเลยเนาะใครจะเอาคอเราไปตัดมัน เข้าในองค์ภาวนาให้เต็มเหนี่ยวแล้วมันจ้าไปหมดแล้วจะว่าไงสงสัยอะไร หาพระพุทธเจ้าหาที่ไหน จ้าคนนี้มันเป็นอันเดียวกันหมดแล้วนะ เหนือพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนหาอะไร นี่ว่าเป็นมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ยังไงนั่นล่ะเห็นแล้วนั่น น่ะปฏิบัติให้มันรู้ดีนะว่า ใครจะมาบ้าสาวโลกธาตุใครเขาว่าดิเราไม่เป็นบ้าคนเดียวเราก็สบายเข้าใจไหม ศาสนาพุทธเจ้านี่โธ่ จึงได้พูดให้พี่น้องทั้งหลายฟังให้ชัดเจนแจ่มแจ้งทอลงมาจากหัวใจที่มันจ้าอยู่นี่แล้วนะ ใครจะว่าบ้าเราไม่สนใจ เพราะอำนาจแห่งความเมตตาสงสารมันเหนือทุกอย่างแล้วเกินกว่าที่จะมาถือสีถือสาเขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้เห่าวักวักแวกแวกปากอมขี้มาเห่าเฉยนี่ปากอมธรรมนี่นะนั่นหัวใจเป็นธรรมออกมาทางปากก็ปากเป็นธรรมสอนโลกเพราะความพ้นทุกข์เป็นมหามงคลอย่างยิ่งแล้วเสียที่ไหน ท่านน่ะพิจารณาสินะ ขอมันรู้ขึ้นมาภายในใจเถอะ ไม่ต้องไปหาพยานที่ไหนมันครอบโลกธาตุไปเลยทีเดียว ใครจะว่าอะไรๆมันไม่ได้สนใจนั่นแหละหลักธรรมชาติแท้หัวใจเข้าใจไหม ใจดวงนี้เป็นอย่างนั้นส่วนธาตุส่วนขันธ์ของเราก็เป็นธรรมดา มีกิริยาท่าทางอะไรๆนี่เพียงเรามาใช้ตามกิริยาของสมมุติต่างหากนะธรรมชาตินั้นไม่มีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องได้เลยจึงเรียกว่าวิมุตติพ้นจากสมมุติความเคลื่อนไหวโดยประการทั้งปวงแล้วนะ ธาตุขันธ์เราเป็นสมมุติเป็นความเคลื่อนไหวธรรมดา โลกเขาเป็นยังไงมันก็เป็นได้อย่างนั้น นี่จึงยกตัวอย่างเราพูดออกมาอย่างจังๆเลยใครจะว่าละบ้าก็บ้าเช่นยาเสพติดเอา เหมือนอย่างที่เขาถามเนี่ยบทที่เราสลดสังเวชตอนหนึ่งนี้นะ ท่านอาจารย์มั่นนะครับใครก็ล่ำลือทั่วประเทศไทย ท่านยังฉันหมากอยู่เหรอว่า โอ้ยเราสะดุดสลดใจมากนะท่านยังฉันหมากอยู่เหรอ หมากไม่ฉันหมากดีหรือคืออรหันต์ว่า ผู้ฉันหมากลบล้างไปหมดเลย มันสลดสังเวชนะเนี่ย ก็นี่เรื่องธาตุเรื่องขันธ์เข้าใจไหม แล้วใครกินใครเป็นมาไงมันก็เคยคิดของมันเช่นแม้แต่สูบบุหรี่ มันก็ติดอยู่ในธาตุในขันธ์ของ กับบุหรี่นะ เอายาเสพติดเอามาสิเอาพระอรหันต์มากิน ธาตุขันธ์ของท่านติดเข้าใจไหม เอาพระพุทธเจ้ามากิน ธาตุขันธ์ของพระพุทธเจ้าติดแต่พระพุทธเจ้าไม่ติดเข้าใจไหมคือธาตุขันธ์นี่เป็นสมมุติทั่วๆไปเหมือนกันสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสมมุติพวกยาเสพติดเข้ากันได้สนิทเพราะงั้นตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาถึงสาวกคนสุดท้ายนี่เป็นเรื่องธาตุขันธ์เดียวกันเป็นสมมุติอย่างเดียวกันติดได้ในสิ่งที่ควรติดเข้าใจไหมล่ะนั่นแหละอย่างที่เขาว่าท่านยังฉันมากอยู่เลย โคตรพ่อโคตรแม่มันเคยเป็นพระอรหันต์เรียกว่างั้นเราเข้าใจไหม มันยังไม่อวดดีต่อพระพุทธเจ้าว่า เราอยากพูดอย่างนั้นหรือพูดแล้วหรือ โอ้ คนหนึ่งพูดด้วยหลับตาพูดคนหนึ่งจ้าอยู่ตลอดเวลา อะไรควรจะสมมุติทั้งหลายมันก็เป็นไปตามมันมันรู้อยู่นั่น อะไรที่เป็นวิมุตติเข้าแตะมาได้นั่นเป็นอันนั้นต่างหากเรื่องสมมุติมันก็เข้าได้ ยังเอายาเสพติดมาให้กินนี่ติดหมดแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ติดธาตุขันธ์ท่านติดเพราะธาตุขันธ์เป็นสมมุติสิ่งนี้เป็นสมมุติมันเข้ากันได้เข้าใจไหมเพราะงั้นมันถึงติดได้เบื่อได้ทุกอย่างนั่น ส่วนธรรมชาตินั้นไม่มีหมด ให้พากันเข้าใจเอานะ นี่พูดอย่างจังๆออกมาจากหัวใจหัวใจนี้ไม่ติดอะไรพูดง่ายๆขึ้นจะว่าสมมุติแล้วไม่มีเลยที่จะไปติดได้อันนั้นเป็นนิมุตล้วนๆแล้วอันนี้ส่วนธาตุส่วนขันธ์เป็นสมมุติเหมือนโลกทั่วไปก็ติดได้เหมือนกันเป็นได้เหมือนกันนั่นเองพากันจำ <coughs> มีใครพูดอย่างนี้นะ อย่างหลวงตา ผีบ้าหลวงตาบัวพูดอยู่นี่มีใครพูด ที่ว่าอะไรติดได้อะไรติดไม่ได้นี่ไม่มีใครมาพูดคำว่าพุทธเจ้าแล้วจะไม่มีอะไรติดเลย องค์พุทธานั้นยอมให้นั่น ส่วนธาตุขันธ์นี่เหมือนสมมุติทั่วๆไปก็ต้องเป็นสภาพตามสมมุติทั่วๆไปนั่น เอาละนะพูดไปพูดมามันไม่รู้ว่ากี่กันแล้วนะเนี่ยฮะ แค่กี่กันยัง นี่แหละเทศไม่มีนะโมเป็นอย่างเงี้ยจบไม่เป็นแถวเดี๋ยวขึ้นอีกนะ เข้าใจไหมแถวเดี๋ยวขึ้นอีกนะ เอาละต่อไปนี้จะให้พรเอาถวายก็มา9 โมงกว่าแล้วจะไม่ถึงไหน นี่พอพูดอย่างนี้เราระลึกถึงยา ไอ้พวกที่เขาขายเกลื่อนตลาดนี่นะ คือยาชนิดบางชนิดมันมียาเสพติดอยู่ในนั้น เวลากินแล้วไม่ได้กินอยู่ไม่ได้ติด อันนี้เราก็ เขาก็มาถวายกินธรรมดาเนี่ยกินไป พอกินไปแบบปั๊บดูอ๋อนี่มียาเสพติด ถ้าจะพูดถึงเรื่องว่ายานี่ยาเสพติดมันจะเทือน ต่อ สินค้าของเขาเข้าใจไหมล่ะ กระเทือนต่อโรงงานต่อสินค้าของเขา พูดไม่ได้ แต่พูดกระซิบกันเฉพาะ เพราะอันนี้เป็นยาเสพติดออกมานี้ไม่ได้กินอยู่ไม่ได้อยู่ลึกๆนะ เนี่ยธาตุนี่แหละธาตุขันธ์มันรับกันแล้วถึงเวลามันรู้มันอยากแล้วนะเข้าใจไหม นี่แหละธาตุขันธ์อ๋อนี่มียาเสพติด พอง่ายก็ปัดเลยคุณพอรู้แล้วปัดเลย ให้พากันเข้าใจอย่างนี้นะ สมมุติเข้ากันได้สนิท ติดได้ทั้งนั้นแหละสมมุตินะ มา มาเมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อคืนเจ้าค่ะเมื่อคืนเจ้าค่ะลูกจะ
ฮะ
ฝากคุณแม่กับแม่ชีสองรูปปฏิบัติธรรมกับหลวงตาเดือนหนึ่งเจ้าค่ะ
ปฏิบัติธรรมเหรอ
เจ้าค่ะหลวงตาเมตตาสอนให้เต็มที่ถึงแก่นธรรมด้วย
แล้วพักที่ไหนกันบ้างเราไปหาพักเอาเลยนะ
เจ้าค่ะ
มันกระจ้องกระแตงจำนี่เขาไม่ได้ถามหาที่พักเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
เราก็เป็นคนแต่แท้ทำไมจะต้องหา ที่พักสู้กระจ้องกระแตงไม่ได้นั่นเอาคนตรงนั้นแหละนะ มาเอาวางนั่นแหละ บอกกระจ้องกระแตงที่พักกุฏิเราคือบ้านแค่นั้นนะ บ้านกระรอก กระรอกเต็ม พอค่ำนี้ก็มานอน พอตื่นเช้าเสียงกึกกักกักหายเนี่ยไปหากินนะ พอตกค่ำมาแล้วมานอนอยู่บนกุฏิเรา นี่เขาไม่เห็นมาถามเราว่าจะให้ผมพักที่ไหน เขาก็มาพักของเขา
หลวงตาเจ้าค่ะนี่เขามาจากมาเลเซียกับออสเตรเลียเจ้าค่ะน้ำผึ้งจากออสเตรเลียเจ้าค่ะ
เดี๋ยว ก็ดีแล้วเขามาเพราะเหตุผลของใครอะไรว่าที่ถามเขาเรื่อย เพราะเหตุผลของใครอะไร
Why do you
นะ
เขาจะมา ภาวนาเจ้าค่ะ
เหนือภาวนาเขาจะพักที่นี่ที่ไหน เขาพักที่ไหน
เขาต้องการจะเห็นหลวงตาด้วยเจ้าค่ะ And you stay here มาพักอยู่ในนี้เจ้าค่ะ
ฮะ บอก ข้างในไปติดต่อกันเดินหน้า
5 วันเจ้าค่ะเขามาพัก
นั่นแหละไปดูข้างในตรงไหน ที่
เขาอยู่กับสันติเจ้า
ถ้าสันติไม่เป็นไรล่ะ เขาถ้าสันติแล้วเขามีที่พักของเขาจัดกันเอง
เขามาต้องการที่จะให้หลวงตามีสุขภาพดีเจ้าค่ะแล้วก็ภาวนาแล้วก็อยากจะให้หลวงตามีสุขภาพแข็งแรงต่อไป
ฮะ ท่านนี่ก็ภาวนาว่า จิตใจเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ให้เขาภาวนาดีๆซ่อมจิตใจหน่อยนะเข้าใจไหม เขาอยากให้ซ่อมเราซ่อมร่างกายสุขภาพดีเราก็จะให้สุขภาพจิตของเขาดีให้ภาวนาดีๆนะ เข้าใจแล้วนะบอกเขาด้วยนะ
สาธุใหญ่เลยค่ะ
เหนือบอกแล้ว มันมีแต่พวกสุขภาพเสียทั้งนั้น สุขภาพทางใจเสียหมดพวกนี้ พวกสุขภาพทางใจเสียหมดแหละพวกนี้เข้าใจไหม
14,000 บาทครับ
นะ
14,000 บาท
มาจากไหน
นี่ครับหลังทางนี้
มาจากไหน
พ่อเทียมชัยศรี
ฮะ
บ้านใต้ครับ
บ้านใต้
ครับ
โอ้ได้ยังไงมามากมายแล้วไหนดูพระองค์ไหนหัวหน้าบ้านใต้น่ะ
มีมาเองครับ
เดี๋ยว จากบ้านใต้ <coughs> พ่อเทียมชัยศรี 12,000 บาท เด็กชายยูพิหรือยูกิ
ยูกิครับ
เซจิฮารา 1,000 บาท เด็กชายไซต้า เซจิฮารา500 บาท ไม้สาธิต วัชดินวิทยา500 บาท พร้อมด้วยข้าว16 ถุงปุ๋ย รวม เป็นเงิน 14,000 บาท ขอน้อมถวายแด่ท่านหลวงตาเพื่อที่โดนให้คุณสนธิ ลิ้มทองกุลคุณสนธิ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้คุณสนธิลิ้มทองกุล อุทิศส่วนกุศลให้ เพื่ออะไรบ้างล่ะ มีสนธิลิ้มทองกุลนะคุณสนธิขอให้คุณสนธิปลอดภัย ปราศจากเวรภัยทั้งปวง จงประสบแต่ความสุขความเจริญ เราเห็นด้วยเอาสาธุพร้อมกัน นึกว่าอยู่ๆมานั่นเลยมันอะไรต้องถามหาเหตุและผลได้เหตุผลเรียบร้อยแล้ว แล้วมีอะไรอีกล่ะ เมื่อวานนี่ไปไหนลืมแล้ว เมื่อวานลืมแล้วไปเมื่อวานลืมแล้วนะ
ชัยภูมิเปล่าครับ
ดูชัยภูมิโอโรใช่ ชัยภูมิ <coughs> คอนสวรรค์ โรงพยาบาลคอนสวรรค์เดี๋ยวนี้ไปโรงพยาบาลใดเราให้โรงละ 20,000 20,000 20,000 ทุกโรงไปเลย ค่าอาหาร คนไข้ ถามเขา เดือนหนึ่ง โรงพยาบาลนี้ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องคนไข้ที่มาอาศัย อยู่กินในนี้นั้นหมดไปเท่าไหร่ บางรายก็ว่าเดือนละ10,000บางรายแต่เราไม่ได้ถามหลายราย บางรายก็ เช่นภูหลวงรายละ10,000ทางภูพาน รายละ 18,000 เราถามสองแห่ง นี้ เวลาเราให้เป็น 20,000 20,000 เรียกว่าโรงละ 20,000 ไปเลยไปโรงไหนเหมือนกันหมดเดี๋ยวนี้ ให้โรงละ 20,000 20,000 เนี่ยเพื่อค่าใช้จ่ายคนไข้ในโรงพยาบาล มีอะไรอ่ะหมดแล้วนะ ใช่ก็ไม่ทราบใช่อะไรจำไม่ได้นะเราเทศแล้วหายเงียบหายเงียบ ไม่มีอะไรจะตกข้างในนี้หมด พอเทศปั๊บจบหายพร้อมเลย วันหลังเทศงัดขึ้นมาใหม่ แต่อาจจะงัดของเก่าขึ้นมาเทศก็ได้นะ แล้วแต่ผู้ฟังจะเลือกเอานะ เรางัดออกมาจากนี้มันจะเป็นของเก่าของใหม่ไม่รู้นะให้ผู้ฟังให้คัดเลือกเอง
เอาที่ ชื่ออะไรใครถวายชื่อของพระและของโยม โยมนี่เหรอ โยมเขาถวาย1 บาท
หืม
1 บาท 31 กรัมครับ ตัง
ฟังข้างเหรอ
ตังเหรอ
ฟังข้างเหรอ
ครับเนี่ยครับ นางอัชวันกับนางเพ็ญศรีครับ
ฮะ
นางอัชวันกับนางเพ็ญศรีถวายทองคำแล้วก็เงินอีก 20,000 ครับ
เออทองคำกับเงิน
เงิน อันนี้ถูกเงิน ทองคำ1 บาท 31 ตังค์
เออ
เงินสด 20,000 บาท
เออเออ
แล้วก็อันนี้ พระเจษฎาถวายเช็คเป็นเงินสด 30,000 บาท
พระอะไร
พระที่เจษฎาครับ
อยู่ในวัดนี่อยู่ที่ไหนมาจากไหน
มาจากข้างนอกครับ
ปริศนามาจากข้างนอก
ครับ
ไม่ ยังไม่ให้พรกันเหรอ
ยังเจ้าค่ะ
ฮะ
ยังเจ้าค่ะ
เราจะให้ มันลืมมานะสมมติว่าให้แล้วนะเขาบอกว่ายังไม่ให้จะให้อีกนะ มันจำไม่ได้อย่างนี้เป็นอย่างนั้นให้พรให้พร อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สาเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง มุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวโนสุขังภาลัง